สวัสดีค่ะพบกับซีนและโบสวัสดีแล้วนะคะ วันนี้จะมา เอ่อ รีวิวห้า อย่างห้าวิธีกินน้ำกันเดี๋ยวไปดูวิธีที่หนึ่งกันเลย ยุงเหรอ
อืม ใช่
วิธีที่หนึ่ง
เนี่ยซีน
ป้อนแบบลับนะ แบบที่สอง
แบบ บริการให้
น้ำกระจาย
โอ๊ยเจ๊เปิดไม่ออก
น้ำหกหมด วิธีที่สาม โอ้ไม่นะ โอ้โจดไม่นะ แบบที่สี่เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ่ะอ่ะวิ่งไปตรงนี้ก่อนเฮ้ยน้ำหนักจังเลย วิ่งไปดีกว่า
เออถึงนั้นแล้วเลยพี่โบไปไหนแล้วเนี่ยน้ำใครกินดีกว่า
เอ๊ะซีไปไหนอะ ฮะ ทำไมน้ำมันลดลง
หรือว่า
ซีนกิน นี่มันน้ำยาล้างห้องน้ำ
แบบที่ห้าติ้งตองน้ำฉันติ้งตองเอาน้ำฉันมาติ้งตองเอาน้ำฉันมาติ้งตองเอาน้ำฉันไปทำไมติ้งตองเอาน้ำฉันมาเดี๋ยวนี้นะไอ้ติ้งตอง เจ๊ติ้งตองเอาน้ำไปแล้วนะ
สำหรับใครนะคะก็ที่ใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยคลิปนี้ฮามากเดี๋ยวจะ
ทำกันนานมากนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเบื้องหลังนะคะถ้าเออชอบคลิปนี้ก็ไม่ไป
บ๊ายบาย ก็ยังกด subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
กดเยอะๆกดเยอะๆบ๊ายบาย
อย่าเพิ่งเปลี่ยนคลิปนะมีเบื้องหลัง
เบื้องหลังการถ่ายทำ
ติ้งตองไม่นะติ้งตองน้ำฉัน
จีนจ้ามันไม่ทันแล้วแหละมันเดินไปนู่นแล้วอะรอรอบต่อไปนะกัน
ก็คงต้องงั้น โอ๊ยเจ็บเบาเบาดิ
เจ็บ ซีหน่อยอีกข้างหนึ่งจะได้เท่ากัน
เจ็บ
บ้าแล้วข้างหนึ่งไหม ซีไปหาย ไปหาย ขำอ่ะมันขำมีขำไม่หยุดอ่ะแบบ
น้ำหก
ซียังขี่เล่นอยู่เลยไม่ยอมถ่ายเลย มันนานเพราะอย่างนี้แหละ นั่นน่ะเล่นอยู่นั่นน่ะเป็นไรก็ไม่รู้เนี่ย บาย